นวนิยายผจญภัยลี้ลับในป่าดงพงพีเมืองไทย ล่องไพร ตอนวิมานฉิมพลี บทประพันธ์ของน้อยอินทนนท์ บทที่ยี่สิบสาม โอลาฟาผู้หวังดี คืนนั้นพ่อเฒ่าจัดการเลี้ยงเราเป็นการใหญ่จะเรียกว่าเป็นการต้อนรับหรือเพื่อส่งพวกเรากลับออกไปตามที่แกบอกก็ได้ ห้องโถงหรืออุโมงค์ยาวรูปประทุนซึ่งโอลาฟาบอกว่าในยามปกตินานทีปีครั้งจึงจะจัดให้มีการประชุมใหญ่ในกรณีสำคัญสว่างไสวไปด้วยคบเพลิงที่ปักไว้ตามหิ้งและหลืบผนังภูผา ตามโต๊ะและม้านั่งซึ่งเป็นศิลา ก็เนืองแน่นไปด้วยผู้คนทั้งหญิงและชาย เราถูกจัดให้นั่งร่วมโต๊ะใหญ่กับพ่อเฒ่าซึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ทางสุดด้านหนึ่งของโต๊ะหมู่รูปเกือกม้าเหยียดยาวไปสองฟากผนังอุโมงค์ โอลาฟาซึ่งเป็นผู้พาเราไปสู่งานนี้กระซิบบอกข้าพเจ้าขณะที่พวกเรานั่งลงคอยพ่อเฒ่าและครอบครัวของแกว่า บอกพวกท่านอย่าตื่นเต้นหรือทำอะไรบุ่มบ่ามลงไปใจเย็นๆไว้จนกว่าจะได้จังหวะและเวลามาถึงเหนือสิ่งอื่นใดให้ระวังมารูบา ข้าพเจ้าถ่ายทอดคำแนะนำของเขาไปยังพวกเราโดยทั่วกันขณะนั้น ถึงโอลาฟาจะไม่ให้สติไว้ข้าพเจ้าคิดว่าคงไม่มีใครในพวกเราจะกล้าทำอะไรหักหาลงไปในกรณีที่เกี่ยวกับไมร่าเพราะเพียงห้าคนโดยไม่มีอะไรเป็นอาวุธติดตัวแม้แต่ไม้จิ้มฟันมีประโยชน์อะไรในการที่เราจะใช้กำลังต่อหน้าลูกบ้านของพ่อเฒ่าและมารูบานับร้อยเช่นนั้น อย่างไรก็ดีทุกคนกำลังสนุกสนานด้วยการดื่มและกินโดยไม่ได้สนใจหรือปราศจากความระแคะระคายแม้แต่น้อยว่าอะไรจะเกิดขึ้น แม้กระนั้นเราก็รู้ว่าทันใดที่ได้รับคำสั่งจากพ่อเฒ่าหรือมารูบาคนพวกนั้นจะต้องปฏิบัติตามเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ตลอดเวลาเหล่านั้นไม่ปรากฏวี่แววของมารูบาในห้องประชุมเลย ข้าพเจ้าอดรนทนอยู่ไม่ได้จึงเอ่ยถามโอลาฟาถึงข้อนั้นมารูบาพี่ชายของท่านไม่มากินเลี้ยงกับเราด้วยเหรอโอลาฟา นายยักษ์ผมทองได้ฟังก็ยักไหล่ มารูบากำลังอยู่ในอารมณ์มืดเขาโกรธมากเมื่อกลับมาจากพาพวกท่านไปเที่ยวกับพ่อเฒ่าปรากฏว่าคนแคระผิวขาวที่จับมาได้กับพวกลูกหาบชาวพื้นเมืองของพวกท่านคราวนั้นหายไปมารูบากำลังส่งคนออกติดตามจับตัวประเดี๋ยวก็คงจะกลับมา ท่านหมายความว่าพวกนั้นจะหนีไปไม่รอดอย่างนั้นเหรอโอลาฟา เขาจะหนีออกจากที่นี่ไปทางไหนนอกจากที่พวกท่านเข้ามาโอลาฟาถอนใจ แต่อย่าลืมทางนั้นแม้แต่หนูก็ผ่านสายตาของพวกยามรักษาปากทางไม่ได้ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้ามารูบาตามจับพวกนั้นได้ โอลาฟาสั่นศีรษะไปมาช้าๆในตาของเขาก็บอกความอิดโรย ไม่มีใครรู้ได้ แล้วแต่พ่อเฒ่าจะสั่งชีวิตคนพวกนั้นน่ะขึ้นอยู่ที่พ่อเฒ่าคนเดียวพวกท่านก็เหมือนกันถ้าไม่มีเรา เขายกนิ้วชี้ที่อกของเขา ข้อนั้นน่ะเรารู้เราก็ขอบใจโอลาฟาข้าพเจ้าบอกตาเกิลซึ่งก้มหน้าก้มตาอยู่กับเครื่องดื่มพื้นเมืองเงยหน้าขึ้นพลางกระซิบกับข้าพเจ้าว่า ถ้ามูลาคามิหนีละก็ไอ้พวกนั้นคงตามก็ไม่เจอหรอกนาย แต่มูราคามิไม่ชำนาญภูมิประเทศเนี่ยอย่างเจ้าของถิ่นเขาแกอย่าลืมข้อนั้นสิตาเกิล ตาเกิลรู้ดีนะนายกะเหรี่ยงชราพึมพำต่อไป มารูบาก็คนพวกเนี่ยอาจจะรู้จักทุกซอกทุกมุมของที่นี่แต่ตาเกิลคิดว่ารู้จักมูราคามิดีหมอคนนั่นน่ะคงจะเอาตัวรอดได้ตาเกิลยังมองไม่เห็นก็แต่ว่าเขาจะหนีไปทางไหนหนีทำไมในเมื่อพวกเราอยู่ที่นี่ มูราคามิน่ะไม่อาจจะรู้ในข้อนั้นเขาอาจต้องการติดต่อกับพวกเราซึ่งเขาคิดว่ายังอยู่ภายนอกก็ได้เพื่อบอกให้รู้ว่าไมร่าน่ะตกอยู่ที่นี่ ยังไม่ทันที่กะเหรี่ยงชราจะตอบว่าประการใดต่อไปเราก็ได้ยินเสียงเป่าเขาสัตว์แว่วมาแต่ไกลภายในอึดใจเดียวต่อมาพ่อเฒ่าของโอลาฟาก็ก้าวเข้ามาในอุโมงค์นั้นท่ามกลางเสียงโห่ร้องดังสนั่นหวั่นไหวจากบรรดาลูกบ้านของแกซึ่งบ้างก็เริ่มจะทรงกายไม่อยู่เพราะฤทธิ์ของน้ำเมา เบื้องหลังของแกออกไปเป็นขบวนของหญิงสาวประมาณยี่สิบคนอายุอยู่ในวัยต่างๆกันแต่ละคนอยู่ในเครื่องนุ่งห่มขนสัตว์แขนสั้นขาสั้นปล่อยผมสีดำสนิทยาวสยายประบ่าฟันขาวผิวคล้ำและร่าเริงนอกจากคนเดียวเท่านั้น ทันใดที่เหลือบไปเห็นเข้าทั้งด็อกเตอร์สมิธและพันเอกโจรก็กระโดดลุกขึ้นร้องเกือบจะเป็นจังหวะเดียวกันไมรา ชั่วขณะหนึ่งหญิงผิวขาวผมทองซึ่งตามมาท้ายแถวหยุดชะงักอยู่อย่างกระทันหันเหมือนไม่แน่ใจตนเองว่าได้ยินเสียงนั้นแต่ทันใดที่เหลือบมาทางทิศที่พวกเรายืนอยู่นั่นเองหล่อนก็ถลันออกจากแถวฝ่าผู้คนทั้งหลายตรงมายังพวกเราโผเข้ากอดด็อกเตอร์โทมัสสมิธผู้สามีไว้ ทอมโอ้ทอม หล่อนคร่ำครวญระหว่างการจูบและน้ำตานี้เหมือนกับตายแล้วเกิดใหม่ฉันแทบทอดอะไรตายอยากในชีวิตเสียแล้วว่าจะได้พบเธอ ฉันเสียใจไมราที่ไม่สามารถจะให้ความคุ้มครองแก่เธอได้ปล่อยให้ตกมาอยู่ในความลำบากทุกข์ยากอย่างนี้สามีปลอบพลางลูบผมอยู่ไปมาแต่อย่าตกใจต่อไปนี้เธอจะปลอดภัย ยังไม่ทันที่ไมราจะเอ่ยอะไรต่อไปเสียงพ่อเฒ่าซึ่งเห็นเหตุการณ์เหล่านั้นตลอดก็ก้องกังวานมานั่นอะไรกันท่านกล้าละลาบละล้วงล่วงเกินหญิงผู้จะเป็นภรรยาของเราต่อไปต่อหน้าต่อตาเราเช่นนั้นเทียวหรือปล่อยเขามาปล่อยเขา แต่พอเท้าด็อกเตอร์สมิธหันไปหาชายชรานี้คือภรรยาของข้าที่ถูกลักพามา ชั่วขณะหนึ่งสีหน้าของพ่อเฒ่าเปลี่ยนแปลงไปแกยืนตะลึงอยู่กับที่เหมือนเรื่องที่ได้ยินเป็นข่าวใหม่ในที่สุดก็หันไปหาโอลาฟา จริงหรือวะโอลาฟาแกตั้งกระทู้เป็นความจริงพ่อเฒ่าลูกชายตอบอย่างสงบเสงี่ยมข้าเห็นผู้หญิงผู้นี้อยู่กับสามีกับตาเขามีความช่วยเหลือข้าด้วยเหมือนกัน ถ้าอย่างนั้นมารูบาก็พูดเท็จกับเรา พ่อเฒ่าพึมพำมารูบาว่าหญิงคนนี้เป็นหัวหน้ามากับไอ้คนพื้นเมืองชาวป่าชาวเขาเหล่านั้นแต่ลำพังแต่ช่างเถอะจะเป็นภรรยาท่านหรือใครไม่สำคัญเมื่อตกเข้ามาถึงที่นี่แล้วเหมือนกันทั้งนั้น นั่นพ่อเฒ่าหมายความว่ากระไรโอลาฟาข้าพเจ้ากระซิบถาม พ่อเฒ่าต้องตาผู้หญิงผิวขาวซะแล้วละโอลาฟากระซิบตอบเราแน่ใจในข้อนั้นบอกเพื่อนของท่านอย่าเพิ่งขัดขวางความประสงค์ของพ่อเฒ่าบอกให้ผู้หญิงผิวขาวกลับไปรวมอยู่กับผู้หญิงเหล่านั้น ข้าพเจ้ากระซิบบอกด็อกเตอร์สมิธต่อไปไมราได้ยินก็กอดสามีไว้แน่นชำเลืองดูข้าพเจ้าด้วยสีหน้าและในตาซึ่งเต็มไปด้วยการวิงวอนอย่างน่าสมเพชเวทนา คุณจะไม่หาทางช่วยฉันเหรอคุณศักดิ์โอ้ยถ้าตาแก่นั้นแตะต้องตัวฉันเมื่อไรฉันจะฆ่าแกและฆ่าตัวตายเมื่อนั้น ใจเย็นๆไว้ก่อนไมล่าข้าพเจ้ากระซิบโอลาฟาพยายามอย่างยิ่งที่จะช่วยพวกเราเพราะฉะนั้นพยายามทำใจให้กล้าเอาไว้คอยดูท่าทีของพ่อเฒ่าต่อไปยังไงเสียเราก็ต้องพยายามหาทางช่วยคุณจนได้แหละกลับไปอยู่กับพวกผู้หญิงพวกนั้นก่อน แต่หล่อนพยายามจะค้านฉันคิดว่าเชื่อคุณศักดิ์ดีกว่าไมราด็อกเตอร์สมิธกระซิบบอกโอลาฟาเขาคงกำลังคิดอยู่ในใจเราจะต้องคอยฟังคำแนะนำของเขาต่อไป ปล่อยเขากลับมาขณะนั้นพ่อเฒ่ายืดตัวตรงและชี้มือในท่าบงการอย่างเฉียบขาด กลับไปอยู่กับเขาก่อนไมรา ข้าพเจ้าได้ยินเสียงพันเอกโจรแทบเครือไปด้วยความรู้สึกมั่นใจเถอะว่าเราจะไม่ยอมให้เธอได้รับอันตรายใดๆเป็นอันขาด อย่างลังเลและแช่มช้าไมล่าสมิธผละจากสามีและเดินกลับไปสมทบบรรดาหญิงที่มาในขบวนของชายชราอย่างเด็กว่าง่ายชายชรานั่งลงหัวโต๊ะยิ้มละไมและกวักมือ มานั่งข้างๆเรา เสียงอันห้าวของแกก้องไปทั้งอุโมงค์ ไมร่าปฏิบัติตามโดยไม่ได้ปริปากแต่อย่างใดชายชรามองดูหล่อนด้วยสายตาซึ่งเต็มไปด้วยความพิศวงงงงันเหมือนเพิ่งเคยเห็นผู้หญิงเป็นครั้งแรกในชีวิต เธอสวยกว่าที่ฉันคิดไว้ แกพึมพำด้วยสีหน้าและในตาอันเลื่อนลอยสวยกว่าภรรยาทุกคนที่เราเคยมีมาน่าเสียดายที่มีเจ้าของซะแล้วและเขาอุตส่าห์ติดตามมาถึงนี่ถึงกระนั้นเราก็ไม่สามารถจะส่งเจ้ากลับคืนไปได้ แต่พอเท้าด็อกเตอร์สมิธลุกขึ้นยืนอีกอย่างปัจจุบันทันใดคราวนี้ไม่มีใครจะสามารถห้ามเขาไว้ได้เป็นที่แปลกใจสำหรับทุกคนแม้กระทั่งพวกเราซึ่งไม่เคยเห็นเขาจะโกรธอะไรง่ายๆ ผู้หญิงคนนี้เป็นภรรยาของเราเป็นกรรมสิทธิ์ของเรา พ่อเฒ่าหัวเราะด้วยเสียงอันดังพลางสั่นศีรษะอยู่ไปมา เวลานี้เปล่าเลยแกตอบช้าๆผู้หญิงคนใดก็ตามที่ตกมาถึงที่นี่ย่อมเป็นของเรา แม้ว่าเขาจะถูกลักพามาโดยฝืนใจด้วยอย่างนั้นเหรอ การใช้กำลังเป็นลักษณะของผู้ชายและสิ่งใดที่ได้มาโดยการใช้กำลังย่อมมีค่าทั้งนั้น งานทานก็สนับสนุนการกระทำของมารูบา ด็อกเตอร์สมิธกล่าวต่อไปน่าเสียดายที่เราคิดว่าท่านเป็นผู้ที่อยู่ในศีลในสัตย์กล้าหาญและเป็นผู้ยุติธรรม เราเป็นทั้งสามอย่างนั่นแหละ พ่อเฒ่าเน้นด้วยเสียงหนักแน่นและยืดตัวตรงถ้าเช่นนั้นท่านก็ควรจะคืนภรรยาของเราให้กับเราด็อกเตอร์สมิธยืนกรานอย่าลืมพ่อเฒ่าว่าเรามาอย่างมิตรและปรารถนาจะกลับไปฉันมิตรสำหรับจะได้คิดถึงท่านการต้อนรับของท่านและสถานที่อันสงบสุขแห่งนี้ไปชั่วกาลนาน ต่างว่าเราไม่คืนนางให้กับท่าน ในตาของพ่อเฒ่าเป็นประกายคุกรุ่นด็อกเตอร์สมิธนิ่งอยู่นานเป็นการยากที่เราจะทายออกว่าเขากำลังคิดอะไร ชั่วขณะหนึ่งเขาหันมาสบตาพวกเราโดยรอบเหมือนจะหาคำตอบครั้นแล้วก็ถอนใจ เราอยากจะให้พ่อเฒ่าหาคำตอบเอาเองในข้อนั้นเขาพูดเรียบๆบอกเราหน่อยพ่อเฒ่าถ้าเรากลับกันและภรรยาของพ่อเฒ่าถูกพวกเราคนหนึ่งคนใดใช้กำลังบังคับลักพาไปพ่อเฒ่าจะทำอย่างไร เสียงหัวเราะดังกังวานไปทั้งอุโมงค์ยาวอันเป็นห้องประชุมอย่างขบขันชอบใจและร่าเริง เราก็จะติดตามไปแย่งกลับจนได้แม้จะต้องใช้กำลังตัดสินกัน งานทานก็ได้คำตอบจากเราแล้ว หมายความว่าอะไร ด็อกเตอร์สมิธเดินกระย่องกระแย่งไปยืนอยู่ต่อหน้าพ่อเฒ่าจ้องหน้าภรรยาของเขาและหัวหน้าเผ่ามนุษย์ประหลาดอย่างสงบเสงี่ยมพลางตอบว่า เราจะไม่ออกไปจากที่นี้โดยปราศจากหญิงผู้นี้เพราะเธอเป็นภรรยาอันชอบธรรมของเรา ขณะนั้นเองทั้งห้องประชุมก็เงียบกริบลงทันทีเมื่อพ่อเฒ่าลุกขึ้นยืนอย่างกระทันหันร่างทั้งร่างของแกสั่นเทิมในตาเป็นประกายวาวเหมือนเสือเฒ่าที่ถูกท้าทายถึงถ้ำท่านไม่รู้หรอกว่าท่านพูดอะไรออกมา ใครก็ตามที่พยายามจะแย่งผู้หญิงคนนี้ไปจากเราจะต้องสู้กับเราเพื่อพิสูจน์กันว่าใครมีค่าควรแก่การครอบครองเขา ข้าพเจ้าเกือบไม่เชื่อหูและในตาตนเองที่ไหลเห็นด็อกเตอร์สมิธซึ่งเราเคยคิดกันแต่ว่าสงบเสงี่ยมใจดีและในชีวิตเหมือนจะไม่คิดสู้คนยืนตัวตรงอย่างองอาจเสียงที่พูดก็เป็นปกติ เราคาดถึงเรื่องนั้นไว้เหมือนกันและเราก็ยินดี ทั้งๆที่ท่านยังไม่หายจากเจ็บไข้ได้ป่วยดีทั้งที่ท่านไม่มีอะไรจะเป็นอาวุธติดตัวมา ด็อกเตอร์สมิธพยักหน้าและยิ้มละไมแต่เรามีความรักอันยิ่งใหญ่ต่อภรรยาของเรา ทอมไมร่าร้องออกมาเบาๆหล่อนขยับตัวเหมือนจะลุกขึ้นแต่เลยเห็นสัญญาณจากโอลาฟาก็กลับนั่งลงใหม่จ้องดูสามีด้วยในตาซึ่งเต็มไปด้วยประกายแห่งความรักโอ้ทอมเธอทำให้ฉันรักเธอขึ้นอีกหลายเท่า พอเฒ่าได้ฟังก็ตะลึงไปชั่วขณะหนึ่งคิ้วของเขาขมวดเข้าหากันขณะที่มองดูคนนั้นทีคนนี้ทีครั้นแล้วก็แหงนหน้าขึ้นหัวเราะลั่น ท่านคงไม่ได้คิดไม่ใช่หรือว่าคนอย่างเราจะทำอันตรายต่อแขกแปลกหน้าที่เราได้ให้การต้อนรับโดยไม่เปิดโอกาสให้มีหนทางต่อสู้อย่างนั้นเราชอบท่านเราชอบคนกล้าหาญน่าเสียดายที่เราบังเอิญรักและก็ชอบหญิงคนเดียวกันฉะนั้นหนทางเดียวที่จะตัดสินได้ว่าใครควรจะได้เข้าไปก็อยู่ที่ต้องพิสูจน์กันด้วยฝีมือเท่านั้น ก่อนที่ด็อกเตอร์สมิธหรือใครจะทันกล่าวอะไรออกไปฝูงคนซึ่งชุมนุมกันอยู่ที่ปากทางเข้ามาสู่อุโมงค์ซึ่งเป็นห้องประชุมใหญ่ก็เคลื่อนไหวเพื่อเปิดทางให้ใครคนหนึ่งคนใดเข้ามาข้าพเจ้าได้ยินเสียงพึมพำเหมือนหมีกินผึ้งเมื่อปรากฏว่าบุคคลผู้นั้นเป็นใคร ใช่ทีเดียวพ่อเฒ่า เสียงของเขาก้องมาก่อนที่จะหยุดยืนเท้าสะเอวเป็นสง่าอยู่ต่อหน้าพ่อเฒ่าท่ามกลางบริวารทั้งหลาย เราได้ผู้หญิงคนนี้มาด้วยกำลังของเราอย่างลูกผู้ชายและก็อย่างลูกผู้ชายเราจะต้องป้องกันไว้ผู้ใดก็ตามที่จะเอาเข้าไปจะต้องพิสูจน์กันก่อนว่ามีฝีมือเหนือเรา พ่อเฒ่ามองดูผู้พูดอย่างภาคภูมิใจและก็กวาดสายตาไปรอบๆกาย มารูบาลูกของเราพูดถูกคนเก่งกล้าสามารถเท่านั้นจะพึงเป็นเจ้าของหญิงงามได้บอกเราเจ้าทั้งหลายว่าใครไม่เห็นด้วยกับความคิดของเรา ไม่มีใครเลยจะขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวไม่มีใครเลยที่จะปริปากคัดค้านมารูบายืนตระหง่านอยู่กลางแสงไฟในตาอันเป็นประกายของเขากราดมาที่พวกเราอย่างท้าทายในทันใดนั้นเองโอลาฟาก็ก้าวออกไปข้างหน้าเขายืนถ่างขานิดๆยกมือขึ้นกอดอกสายตาจับอยู่ที่พ่อเฒ่าทั้งมารูบาและชายชราจับตาดูเขาอย่างพิศวงงงงวย เจ้าตั้งใจจะพูดอะไรโอลาฟาพ่อเฒ่าตั้งกระทู้ถาม ความเอ็นดูของเขาซึ่งมีต่อลูกชายคนนี้ปรากฏออกมาจากน้ำเสียงสีหน้าและในตา มารูบากำลังแนะนำให้พ่อเฒ่ากระทำในสิ่งที่พ่อเฒ่าไม่เคยกระทำมาก่อนเลย เจ้าหนุ่มผมทองเอ่ยขึ้นช้าๆในตาของเขาปราศจากความรู้สึกกิริยาก็สงบเสงี่ยม ถ้าพ่อเฒ่าเชื่อเขาความพินาศชิบหายก็จะมาสู่พวกเราในไม่ช้า โอลาฟา มารูบาอุทานพลางก้าวเข้ามาหาน้องชายอย่างรวดเร็วครั้นแล้วก็หยุดชะงักอย่างกระทันหันเมื่อเห็นพ่อเฒ่ายกมือห้าม พูดต่อไปโอลาฟาสีหน้าและน้ำเสียงของชายชราเปลี่ยนไปนิดนึงเพราะคิดไม่ถึงว่าจะได้ยินวาจานั้นจากลูกชายคนเล็กของแก เจ้าเป็นคนพูดน้อยเพราะฉะนั้นเมื่อเจ้าพูดพ่อจะตั้งใจฟัง กว่าร้อยปีมาแล้ว โอลาฟากล่าวต่อไปด้วยน้ำเสียงสม่ำเสมอพวกเราอยู่กันมาด้วยความผาสุกก็เพราะพ่อเฒ่าและพ่อของพ่อเฒ่าปู่ของข้าไม่เคยเกี่ยวข้องกับผู้หญิงผิวขาวเพราะอะไรพ่อเฒ่ารู้แจ้งแก่ใจแล้วหญิงผิวขาวก้าวเข้ามาสู่ชีวิตบรรพบุรุษของเราทีไรเกิดเรื่องร้ายทีนั้นครั้งนี้ก็เหมือนกันหากพ่อเฒ่ากักตัวหญิงผิวขาวคนนี้ไว้ภัยจะมาสู่พวกเราอีกเป็นมั่นคง จากคนพวกนี้ซึ่งอยู่ในฐานะที่ไม่ต่างอะไรกับเชลยอย่างนั้นเหรอ มารูบาชี้มาที่พวกเราปากของเขาเสยะน่าเกลียดในตาลุกวาวอย่างน่ากลัว น้องชายสั่นศีรษะไปมาช้าๆโดยไม่ได้ละสายตาจากพ่อเฒ่า เปล่ามารูบาท่านรู้ดีว่าภัยเหล่านั้นมาจากไหนท่านรู้เท่าๆกับที่ข้ารู้ทันใดที่รู้ข่าวจากหญิงผิวขาวคนนี้เป็นอะไรไปพวกเราที่เนี่ยจะไม่มีวันได้อยู่กันโดยสงบอีกต่อไป จะไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับผู้หญิงผิวขาวคนนี้มารูบาเน้นออกมาจากไรฟันที่ขบกันจะไม่มีใครรู้ด้วยซ้ำไปว่าเกิดอะไรขึ้นกับคนพวกนี้ทั้งคณะหลายครั้งมาแล้วคนผิวขาวหลายพวกพยายามขึ้นมาที่นี่และทุกครั้งไม่มีใครจะเข้าถึงบ้างล้มหายตายจากไปด้วยโรคภัยไข้เจ็บและก็สัตว์ร้ายบ้างหายไปเพราะการกระทำของพวกชาวป่าชาวเขาเผ่าอื่นก็ไม่เคยปรากฏว่าเหตุร้ายอะไรขึ้นกับพวกเรา แต่คราวนี้จะไม่เป็นเช่นนั้นมารูบา พันเอกโจรซึ่งพยายามสงบปากและเสียงมาเป็นเวลานานอดอยู่ไม่ได้ การมาของเราเป็นที่รู้กันอยู่ทั่วไปในปอร์ตมอเรสบีและเลเรามาในนามของรัฐบาลออสเตรเลียและอยู่ในความรับผิดชอบของรัฐบาลนั้นการหายไปของเราจะไม่เงียบเปล่ารัฐบาลย่อมจะสนใจและส่งคนมาติดตาม ท่านรู้ดีว่าคนพวกนั้นจะไม่มีวันมาถึงที่นี่ พันเอกโจรหัวเราะด้วยเสียงอันดังอย่ามั่นใจให้มากนักมารูบาถ้ารัฐบาลออสเตรเลียส่งคนมาติดตามพวกเราคราวนี้จะไม่มีแต่เพียงมือเปล่าอย่างพวกเรามาและถ้าจำเป็นแทนที่จะเดินดินเขาจะมาทางฟ้าพร้อมด้วยฝูงเครื่องบินและลูกระเบิดซึ่งพวกท่านเพียงเท่านี้ไม่สามารถจะต่อต้านได้หุบเขานี้จะถูกทลายภายในชั่วพริบตาพวกท่านจะต้องพลัดจากที่อยู่ระหกระเหินกันต่อไป ภายในที่ประชุมนั้นเงียบกริบไปครู่ใหญ่ๆครั้นแล้วเสียงหัวเราะของมาโรบาก็ก้องขึ้นมาอีกเขาหันไปหาพ่อเฒ่าซึ่งยกมือลูบเคราอยู่อย่างครุ่นคิดพลางเอ่ยขึ้นว่า อย่าไปฟังเขาพ่อเฒ่าชายคนนี้พยายามจะขู่ให้เรากลัวในสิ่งที่ไม่อาจจะเป็นไปได้เขาอาจจะพยายามเอาตัวรอดด้วยความทรยศของโอลาฟาผู้ไม่ภักดีต่อท่านอีกต่อไปเท่านั้น เปล่าเลยมารูบาโอลาฟาตอบเรียบๆตามเคยสีหน้าของเขาเฉยเฉยในตาเขาบอกความมั่นใจท่านรู้ดีว่าสิ่งใดที่ชายผู้นี้พูดเป็นความจริงทุกอย่างนอกจากนั้นท่านอย่าลืมว่าคนพวกนี้ไม่ใช่เชลยของเราหากพ่อเฒ่าให้การต้อนรับเขาอย่างแขกบ้านของเรา ถูกของโอลาฟามารูบาพ่อเฒ่าพยักหน้าช้าๆตลอดเวลาที่คนพวกนี้อยู่ที่นี่จะไม่มีอันตรายอันใดเกิดขึ้นกับเขา แต่พ่อเฒ่ามารูบาคัดค้านหญิงผิวขาวคนนั้น พ่อไม่เปลี่ยนใจ ชายชราหันไปดูไมร่าอีกพลางถอนใจ แต่อย่างที่พ่อได้พูดแล้วเวลานี้มีผู้ชายสองคนต้องการเขาเพราะฉะนั้นตามประเพณีของเราจะต้องพิสูจน์ฝีมือกันว่าใครควรแก่การได้ตัวเขาไป แกหันมาทางด็อกเตอร์โทมัสสมิธผู้ยืนหน้าซีดโผเพอยู่ระหว่างพวกเราแล้วก็ยิ้มละไม เรารู้ว่าโดยมือเปล่าและสู้กันตัวต่อตัวตามประเพณีดั้งเดิมของเราท่านไม่มีหนทางจะเอาชนะเราได้อย่ากลัวเราจะไม่เอาเปรียบท่านในข้อนั้นเราไม่ต้องการให้ท่านคิดว่าทอผู้ยิ่งใหญ่ แกยกหัวแม่มือทิ่มที่ทรวงอกตนเองอย่างภาคภูมิไม่ให้ความเป็นธรรมแก่ท่านฉะนั้นจงบอกมาว่าท่านจะทดลองฝีมือกับเราโดยวิธีใด ชั่วอึดใจหนึ่งเต็มๆพวกเราทุกคนต่างนิ่งอึ้งตะลึงไปไม่มีใครคิดว่าทอซึ่งเป็นนามของพ่อเฒ่าจะมารูปนั้นครั้นแล้วด็อกเตอร์สมิธก็ถอนใจยาวมันเป็นความเป็นธรรมที่ประหลาดอะไรเช่นนั้นเขาตอบด้วยเสียงต่ำพ่อเฒ่าจะให้เราแข่งขันเพื่อสิทธิในการครอบครองสิ่งซึ่งเป็นของเราโดยชอบธรรมอยู่แล้ว ทุกอย่างเราเป็นธรรมทั้งนั้นเมื่อเกี่ยวกับการสงครามหรือสตรีพ่อเฒ่าคงยิ้มละไมต่อไปผู้ชายทุกคนจะต้องพิสูจน์ค่าของตน ไม่ว่าจะเป็นเวลาใดว่าจะสามารถให้ความคุ้มครองป้องกันหญิงผู้อยู่ในอารักขาของตนได้หรือไม่ เป็นการเปล่าประโยชน์ที่จะอธิบายชายชราผู้ใช้ชีวิตอยู่สมัยหินเข้าใจในวัฒนธรรมและความละเมียดละไมของชีวิตในยุคปัจจุบันสำหรับแกกำลังเป็นอย่างเดียวเท่านั้นที่จะวินิจฉัยกันปัญหาใดๆระหว่างชายสองคนและแกก็ยืนกรานอยู่ในทัศนะนั้น ข้าพเจ้าเห็นโอลาฟายืนกระสับกระส่ายด็อกเตอร์สมิธนิ่งอั้นโดยไม่สามารถจะกล่าวอะไรต่อไปได้ในขณะเดียวกันพันเอกจอห์นในตาแดงกล่ำโดยข่มสติไว้ไม่ได้ พ่อเฒ่า เขาเอ่ยด้วยเสียงต่ำกรามทั้งคู่ขบกันจนขากรรไกรปนเป็นสัน ท่านก็เห็นว่าผู้เป็นสามีของหญิงนั้นไม่อยู่ในฐานะที่จะสู้ท่านได้ไม่ว่าจะเป็นการใช้กำลังต่อสู้กันหรือการประลองฝีมืออย่างหนึ่งอย่างใดท่านเองภาคภูมิใจนักหนาว่าเป็นคนกล้าหาญเป็นหัวหน้าที่ปกครองคนโดยความเป็นธรรมเปล่าเลยเราคิดว่าท่านเองคลาดและก็อ่อนแอไม่ต่างอะไรกับสตรี มารูบาได้ยินก็ถลันเข้ามาที่เขาทันทีด้วยนิตาที่แดงก่ำมือทั้งสองของเขากำแน่นเสยปากจนเห็นฟันเหลืองขณะที่ขู่คำรามออกมาว่า เจ้ากล้าพูดกับพ่อเฒ่าอย่างนั้นเจ้าเจ้าเขาเงื้อมือขึ้น อย่ามารูบาเสียงพ่อเฒ่าเยือกเย็นและแผ่วเบายิ้มละไมยังคงเต้นอยู่ที่ริมฝีปากของแกเขาพูดถูกแล้วชายคนนั้นไม่มีทางที่จะสู้พ่อได้แล้วเมื่อให้เป็นไปด้วยความเที่ยงธรรมดีละพ่อจะขอให้เขาตั้งตัวแทนสู้กับพ่อได้จะเป็นคนเดียวหรือทุกคนก็ตามใจบอกมาว่าท่านต้องการจะทดลองฝีมือกับเราในทางไหน ทำไมท่านไม่กำหนดออกมาเองพันเอกโจรขบฟัน พ่อเฒ่าแหงนหน้าขึ้นหัวเราะเสียงดังลั่นพลางโบกมืออยู่ไปมา อย่าปล่อยให้อารมณ์เข้าครอบงำท่านจะไม่ได้ประโยชน์อะไร แกว่าเรารู้ว่าท่านก็เหมือนกันเป็นคนกล้าแต่ถึงแม้ว่าโดยรูปร่างท่านจะได้เปรียบกว่าเพื่อนของท่านสู้กับเราโดยกำลังท่านก็ไม่มีทางจะเอาชนะเราได้เพราะท่านเองเพิ่งรื้อไข้เช่นเดียวกันฉะนั้นถ้าท่านไม่ขัดข้องเราจะสู้กันด้วยการทดลองฝีมือทางยิงธนูผู้ใดชนะก็เอาหญิงคนนั้นไป ด้วยความประหลาดใจของพวกเราทุกคนก่อนที่ใครจะทันเอ่ยอะไรต่อไปโอลาฟาก็ก้าวออกไปข้างหน้า พ่อเฒ่าเขาพูดช้าๆทั้งน้ำเสียงและสีหน้าปราศจากความรู้สึกตามเคย คนพวกนี้เคยใช้แต่อาวุธอย่างอื่นไม่เคยจับธนูอย่างเราถ้าเขาแพ้พ่อเฒ่าก็อาจจะอ้างได้ว่าไม่ให้ความเป็นธรรมกับเขาอีก ทอพยักหน้าช้าๆในตาทั้งคู่ของแกเป็นประกายโทของเจ้าโอลาฟาแกว่าพ่อไม่ขัดข้องที่จะให้เขาใช้อาวุธที่เขาถนัดในการประลองฝีมือของเราถามเขาว่าต้องการใช้อาวุธอะไร เปิ้ล พันเอกโจรโพล่งออกไปโดยไม่ได้รอรั้งชั่งใจ แต่เราก็ถูกมารูบาลูกชายของท่านยึดไปหมดทุกคน งั้นก็คืนให้เขาไปมารูบาแกหันไปหาลูกชายคนโตพรุ่งนี้เราจะได้ประลองฝีมือกัน แต่พ่อโอลาฟาผู้หวังดีหลุดปากออกไปเท่านั้นพ่อเฒ่าทอก็ยกมือให้สงบปากคำ